ครับขอต้อนรับสู่นะครับการเรียนการสอน Java Programming for Android นะครับผ่านระบบ Internet ออนไลน์ ทำให้เราสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ได้ ในทุกที่ทุกเวลานะครับอยู่ที่ไหน อยู่ไม่จำเป็นต้องอยู่ส่วนกลางกรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนทั่วโลกนะครับเราก็สามารถเรียนได้นะครับเพียงแต่เข้า Internet ได้เท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คอร์สต่อจากครั้งก่อนๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โครงสร้างการควบคุมโปรแกรมนะครับ Control Structure นะครับก็จะมีการควบคุมยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับวัตถุประสงค์ของบทนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของบทนี้ก็จะ มีดังนี้นะครับ แนะนำคำสั่งโครงสร้างควบคุมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโครงสร้างควบคุม คำสั่ง if นะครับ แล้วก็ if else นะครับ แล้วก็ if แบบซ้อนกันนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว ดูกันต่อไป คำสั่ง switch นะครับ เป็นยังไงนะครับ คำสั่ง while และ do while คำสั่ง for และคำสั่งแบบซ้อนกันนะครับ nested constructor นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของบทนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างการ ควบคุมทิศทางของโปรแกรมนะครับ ต่อนะครับ ลำดับการทำงานของโปรแกรมนะครับปกติแล้วลำดับการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับจะมี ลำดับการทำงานคำสั่งเป็นสามแบบนะครับ โครงสร้างแบบตามลำดับนะครับก็เรียงกันไปเป็น sequential structure ก็เรียงกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตามลำดับง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการเลือกทำนะครับก็ตามลำดับแล้วก็อาจจะมีการกระโดดข้ามไปเลือกทำในส่วนของ selection structure นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเลือกทำเลือกทำหรือจะข้ามไปก็ได้นะครับอันนี้เป็นการเลือกนะครับ แล้วก็โครงสร้างแบบทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำก็คือเป็นการเลือกแล้วก็มาทำซ้ำซ้ำก็ซ้ำไปจุดเดิมนะครับวนลูปไปเรื่อยๆไปซ้ำไปจุดเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบทำซ้ำนะครับนั้นก็จะมีโครงสร้าง หลักๆที่เป็นเขียนโปรแกรมแบบพื้นฐานก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับตามลำดับ การเลือกทำแล้วก็การทำซ้ำนะครับ งั้นเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวกำหนดทิศทางของโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องโครงสร้าง โครงสร้างการเขียนโปรแกรมแบบตามลำดับนะครับ ภาษา Java ทำงานตามลำดับนะครับ ที่มีอยู่ในโปรแกรมเริ่มทำงานจาก method ที่ชื่อว่า main นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Java ปกตินะครับ Java หลักก็จะเริ่มต้นที่ที่ main โปรแกรมนะก็จะมี method main เนี่ยนะครับอยู่ งั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมมันก็จะไปเริ่มที่ method main นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ method main นะครับ ก็จะมี public static void main นะครับ แล้วก็วงเล็บ string argument นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ method นะครับจำได้ไหมครับ รูปแบบของ method มียังไงบ้างนะครับ ก็จะมี modifier ใช่ไหมครับ public ก็จะเป็น public static ก็จะเป็น modifier ใช่ไหมครับ ส่วน void ก็จะเป็น return type ใช่ไหมครับ แล้วก็ main ก็จะเป็นชื่อของ method นะครับ แล้วก็ตามด้วย argument นะครับ ก็คือ string argument แล้วก็มีวงเล็บแบบนี้ก็คือเป็น array นะครับ เป็น array เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง method นะครับ แล้วเดี๋ยว method กับ class กับ object ลึกๆ เดี๋ยวเราจะมีอีกบทหนึ่งนะครับ เพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเคต่อนะครับ การทำงานนะครับคำสั่งแรกของ method main นะครับ แล้วก็เรียงตามเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบตามลำดับง่ายๆนะครับ แล้วก็มาถึงโครงสร้างของการเลือกทำนะครับ การเลือกทำชุดโครงสร้างแบบเลือกทำจะประกอบไปด้วยคำสั่งดังนี้นะครับ ก็จะมี if ใช่ไหมครับคำสั่ง if คำสั่ง if else นะครับ if else if แล้วก็ else นะครับ แล้วก็ if แบบซ้อนนะครับ หรือว่า nested if อาจจะมี if ซ้อนกันอยู่ข้างในหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะนี้ก็จะเป็นแบบ if ซ้อนก็จะมีโครงสร้างซับซ้อนขึ้นมา มีเหตุผลขึ้นมาหลากหลายตามโปรแกรมเราอาจจะต้องใช้ if ซ้อนนะครับ อ่าต่อมานะครับ แล้วก็คำสั่ง switch นะครับ switch อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบเลือกทำนะครับ โอเค แล้วก็เราก็มาถึงรูปแบบของคำสั่ง if นะครับ if if เป็นยังไงนะครับ รูปแบบของคำสั่ง if ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า if ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีวงเล็บ logical expression ก็คือการกำหนดเงื่อนไขนะครับของของ if อันนี้ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราดูรูปแบบของคำสั่งไปก่อนนะครับ ก็คือต้องมี if นะครับ แล้วก็มีวงเล็บนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวกำหนดเงื่อนไข logical expression เนี่ยนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ เปิดด้วยวงเล็บปีกกา แล้วก็วงเล็บปิดภายในนี้ก็จะเป็น เงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นจริงก็จะทำตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีคำสั่งแค่เพียงบรรทัดเดียวนะครับ ไอ้ตรงปีกกาก็อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็คือมาต่อท้ายตรงนี้เป็นบรรทัดเดียวได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีคำสั่งเยอะก็อาจจะต้องลงต่อมาในปีกกานี้นะครับ แต่ก็คือถ้าตามมาตรฐานเนี่ยเราก็ใส่ปีกกาไว้เลยนะครับ บรรทัดเดียวบรรทัด เยอะไงก็ใส่ปีกกาไว้ได้เลย ก็จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ หรือว่าปีกกาตรงนี้นะครับ เราอาจจะ enter แล้วก็ move มาอยู่ตรงนี้มันจะได้ตรงกันนะครับ จะได้ดู ดูง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบ flowchart การทำงานของ if นะครับ เป็นยังไง if ก็คือเป็น เลือกการทำงานใช่ไหมครับ if ตอนนี้ if อย่างเดียวใช่ไหมครับ if อย่างเดียวนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ก็ทำตามคำสั่ง logical expression เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ตามเงื่อนไขก็จะมาทำคำสั่ง ถ้าเป็นเท็จก็ไม่มีอะไรข้ามมาได้เลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นการทำงานของ if อย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นจริงทำเงื่อนไข ส่วนเป็นเท็จก็หลุดออกมาเลยนะครับ เป็น flowchart ที่ที่การทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งก็จะเป็น if แล้วก็ตามด้วย else ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ if อย่างเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมี if แล้วก็ตามด้วย else นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวดูต่อไป ก็จะมีรูปแบบเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงจากตัว if เมื่อกี้นี้นะครับ if เมื่อกี้นี้ก็จะมีแค่ if แล้วก็ logical expression แล้วก็วงเล็บ ปีกกาเปิด แล้วก็ true statement นี่ก็คือถ้าเป็นเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะมาทำในส่วนนี้นะครับ true statement นะครับ แล้วก็วงเล็บปีกกาปิดนะครับ แล้วก็มี else ถ้า ไม่ใช่เงื่อนไข อันนี้หรือว่าเงื่อนไขเป็นเท็จตรงนี้นะครับ เงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงก็จะมาทำข้างบน เงื่อนไขเป็นเท็จก็จะมาทำที่ else นี่นะครับ ก็จะมีปีกกาเปิด แล้วก็ else statement ให้ทำอะไรถ้า ถ้า logical ไม่ตรงไม่ถูกต้องเป็น false เนี่ยนะครับ ก็วงเล็บปีกกาปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ if else นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู โครง flowchart ของ if else นะครับว่าว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ อ่าคราวนี้เราก็มาดู flowchart ของ if else นะครับ if else if else ก็เริ่มเข้ามาใช่ไหมครับ ก็จะมี ตัวกำหนดเงื่อนไขนิพจน์ตรรกศาสตร์ logic expression เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี สอง เงื่อนไขก็คือเป็นจริง แล้วก็เป็นเท็จใช่ไหมครับ ถ้าเป็นจริง true statement ก็จะเข้ามาในส่วนที่คำสั่งของเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จนะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของคำสั่งที่เป็นเท็จใช่ไหมครับ ดังนั้น if else เนี่ยยังไงก็ต้องเลือกทำคำสั่งจริงหรือคำสั่งเท็จนะครับ สักคำสั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ if else ก็ต้องมีการใช้บ่อยมากนะครับ if else นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ if ซ้อนกันนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง if เนี่ยนะครับ ซ้อนเงื่อนไขเข้าไปได้อีกใช่ไหมครับ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ก็มาทำในส่วนของ ถ้าเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง ก็มาทำส่วนของมา if อีกทีหนึ่งเงื่อนไขที่สอง ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นจริง ก็มาทำ statement หนึ่ง ถ้าเงื่อนไขที่สองไม่เป็นจริง ก็มาทำ statement ที่สองใช่ไหมครับ ถ้าเงื่อนไขหนึ่งไม่เป็นจริงเลย ก็กระโดดมาทำที่ else ก็คือ statement สาม ดังนั้นก็เท่ากับว่าต้องมีการทำเลือกได้ถึงสาม statement ใช่ไหมครับ อันนี้ if เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งก็จะมี if ซ้อนเข้ามาก็คือ พอเงื่อนไขที่หนึ่งก็จะมีให้ทำเงื่อนไขที่สองอีกใช่ไหมครับ ส่วนเงื่อนไขที่หนึ่งถ้าไม่เป็นจริงก็มาทำที่ else แล้วก็ statement สาม ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู flowchart การทำงานของส่วนที่เป็น if ซ้อนกันดูนะครับ อันนี้นะครับ อ่านี้ก็จะเป็นรูปแบบของการทำงาน if else นะครับ แล้วก็ if else ก็คือซ้อนกันใช่ไหมครับ อ่านี้อันหนึ่งนะครับก็ if logical expression หนึ่งนะครับ ก็มาทำที่ statement หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ else นะครับ else ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่เงื่อนไขที่หนึ่งก็ให้มาเช็คเงื่อนไขที่สองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเงื่อนไขที่สองถูกต้องเป็นจริงก็มาทำ statement สองใช่ไหมครับ เงื่อนไขที่สองไม่ถูกต้องก็มา else statement ที่สามนะครับ ก็อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่แล้ว แต่ว่ามันจะมาเพิ่มที่ else แทนนะครับ เมื่อกี้เพิ่มที่ if แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซ้อนอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ลองคิดดูนะครับว่าเงื่อนไขยังไงบ้างที่ถ้าตัวแปรนี้เป็นจริงนะครับ เราจะให้ไปทำอะไรนะครับ ถ้าตัวนี้ตัวแปรนี้ไม่เป็นจริง จะให้ไปทำอะไรนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเหมือนอย่างเช่นกดปุ่ม A เป็นจริงให้ไปทำอะไร มันไม่จริงก็อาจจะบอกว่าให้กดใหม่ หรือว่าอย่างเช่นกด password เป็นต้นนะครับ กดมาถูกแล้วหรือไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะครับคราวนี้เรามาดูการทำงานของ if แบบซ้อนที่เป็น flowchart นะครับ เริ่มต้นเข้ามาที่ เงื่อนไขที่หนึ่งใช่ไหมครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง if ที่หนึ่งใช่ไหมครับ if ที่หนึ่งเป็นจริงตรงนี้นะครับ if ตรงนี้เป็นเท็จก็เป็น else มาที่สามนี้ใช่ไหมครับ if ที่หนึ่งเป็นจริงก็จะมี if ซ้อนเข้ามาตรงนี้อีก ถ้า if ตรงนี้เป็นจริงก็มาที่คำสั่งที่หนึ่งแล้วก็ else ก็มาที่คำสั่งที่สองใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้เป็น else ของตัวเปรียบเทียบแรกเลยก็มาคำสั่งที่สามใช่ไหมครับ ดังนั้นรูปแบบนี้ก็ยังไงก็ต้องเลือกให้ทำภายในสามคำสั่งนี้ก็เหมือนมีสามทิศทางให้เลือกนะครับ แต่กรณีเป็นจริงก็จะมีเลือกให้ทำแบบอีกสองใช่ไหมครับ เป็นเท็จหลุดมาเลย ถ้าเป็นจริงก็จะให้มาอีกสองใช่ไหมครับอย่างนี้ อ่าต่อมานะครับ โอเค ก็จะเป็นรูปแบบของอีกคำสั่งหนึ่งก็คือเป็นคำสั่งแบบ switch ใช่ไหมครับ switch switch ก็เหมือนเป็นการเลือกใช่ไหมครับรูปแบบของ switch ก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นด้วยคำว่า switch แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิด expression เงื่อนไขนะครับ ก็คือตัวแปรที่เข้ามาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิดนะครับ ก็จะมี case value หนึ่ง case value สอง case value สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงไม่เจออะไรเลย default ก็จะออกมาเป็นอีก statement หนึ่งนะครับ โอเค เราก็จะมาดูที่ ถ้า value ที่หนึ่ง expression ที่เข้ามาเป็น value ที่หนึ่ง เข้ามาเป็นค่าหนึ่ง ก็จะเป็น value ที่หนึ่ง ดังนั้นก็อาจจะให้ทำ statement ที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็ break ก็คือหยุดออกไป หยุดออกไปก็กระโดดออกจาก switch case นี้เลยนะครับดูดูคำสั่งนี้มีอะไรผิดบ้างครับ ลองดูนิดนึงคำสั่งนี้มีผิดอยู่นะครับหมูว่าไงคำสั่งผิดอยู่ไหมแล้วมดว่าไงครับ ผิดไหมนะครับคำสั่งนี้มีตรงไหนผิดบ้างครับคำสั่งนี้ผิดก็คือไม่มีวงเล็บปีกกาปิดนะครับ ต้องมีวงเล็บปีกกาปิดด้วยนะครับ วงเล็บปีกกาปิดไม่มีนะครับ ก็คือต้องมันต้องมีวงเล็บปีกกาปิดเพื่อจบคำสั่งใช่ไหมครับ วงเล็บปีกกาปิดก็มาปิดแถวนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อ expression ก็คือตัวแปรที่เข้ามา สมมุติว่าเราสวิตช์ตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x เข้ามาเป็นตัวที่หนึ่ง เราก็มาทำที่ value หนึ่ง statement หนึ่ง อาจจะให้ไปควบคุมอุปกรณ์หลอดไฟติดดวงที่หนึ่ง แล้วก็หยุดออกมานะครับ เบรกก็คือออกมาจากลูปนี้นะครับ ออกมาจากคำสั่งสวิตช์นี้ ก็จะมาจบที่วงเล็บปีกกาที่หายไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกมาเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิด expression เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์แล้วไม่ตรงกับ value ไหนเลยใช่ไหมครับ อันนี้ value หนึ่ง value สอง ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ตรงเลยก็จะมาที่ default statement อาจจะบอกว่าค่าที่เข้ามาไม่ถูกต้องหรืออะไรก็จบออกไปนะครับ หรือว่าเราอาจจะมี switch case แค่ สาม ค่าใช่ไหมครับ value หนึ่ง สอง สาม ถ้านอกเหนือจากนี้มันก็จะมาที่ default ก็คือค่าไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี value หนึ่งถึงสิบ นะครับ ค่าที่เข้ามาก็ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ก็เป็นสวิตช์เลือกหนึ่งถึงสิบ ดังนั้นก็ ตัวนี้สวิตช์เลือก จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับ expression จำได้ไหมครับว่าไอตัวแปรที่เราจะใส่มาเนี่ยจะเป็นค่าชนิดอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชนิดแบบ byte ใช่ไหมครับ ก็เป็นได้ถึงเท่าไหร่ครับ byte แปด บิต ก็ได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ค่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น สิบหก บิต สามสิบสอง บิต ก็จะเป็นได้ค่ามหาศาลนะครับ แต่ทั่วๆไป switch case ก็เราก็จะมีเคสให้เลือกประมาณหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ switch case นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างกันในตอนส่วนท้ายที่เป็น ใน source code ของตัว Eclipse ในตัว Java โปรแกรม Android เลยนะครับ อันนี้เราก็ดู expression ไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้า เดี๋ยวเราจดออกมาก็ได้แล้วเดี๋ยวไปดู source code เพราะว่าหน้าต่างนี้มันจะปิดไป เดี๋ยวเราจะไปดู source code ก็จะได้จำได้ว่าไอ้ส่วนที่เป็น รูปแบบของคำสั่ง switch ของคำสั่ง if คำสั่ง if else นี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนท้ายนะครับ โอเค ต่อมานะครับคำสั่ง switch ไปแล้วนะครับ อ่าเรามาดู flow chart ของ switch จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวแปรที่เข้ามาใช่ไหมครับ ตัวแปรที่เข้ามาถ้าตรงกับค่าที่หนึ่ง สมมุติค่าที่หนึ่งเราเซตไว้เป็นหนึ่งร้อย ถ้าตัวแปรเข้ามาหนึ่งร้อยก็เป็นจริงก็ทำ ข้อมูลชุดเป็นจริงอ่าค่าเข้ามาหนึ่งร้อยถูกต้อง นะครับ แล้วก็เบรกหลุดออกมาใช่ไหมครับ อ่าค่าตัวแปรเป็นสองร้อยใช่ไหมครับ ก็ คำสั่งที่สองอ่าค่าสองร้อยใช้ได้เข้ามาแล้วก็เบรกแล้วก็หลุดออกมานะครับ ตัว n สมมุติอ่าเป็นตัวที่สิบนะครับ ตัวแปรเข้ามาตัวที่สิบเป็นค่าเก้าเก้าเก้า ถูกต้องแล้วก็หลุดออกมา หรือถ้าเป็นค่าอื่น default ก็บอก ค่าในนี้ไม่มีอยู่ในระบบ ก็หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น switch case นะครับ ก็จะเป็น flow chart การทำงาน นะครับ อ่าโอเค ดูต่อมานะครับ คำสั่ง switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของคำสั่ง switch นิดหนึ่งนะครับ นิพจน์ต้องมีชนิดข้อมูลเป็น char เป็น byte เป็น short หรือ integer เท่านั้นใช่ไหมครับ เป็น เป็นอะไรไม่ได้ครับ เป็นอะไรไม่ได้ เป็นพวกทศนิยมไม่ได้ใช่ไหมครับ เป็น float เป็น double ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเป็นค่าจำนวนติงค่าจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ก็คือ char ก็เป็น สิบหก บิตใช่ไหมครับ ไบต์ก็เป็น แปด บิตใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นค่าของ ของ ตัวจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขอันนึงใช่ไหมครับข้อชนิดข้อมูลนิพจน์ และค่าคงที่หนึ่งถึง n ต้องเป็นชนิดเดียวกัน งั้นต้องเป็นตัวแปรชนิดเดียวกันที่เข้ามาจะมีหลายตัวไม่ได้ ต้องเป็นตัวแปรตัวเดียวนะครับ ค่าของนิพจน์ตรงกับค่าใดจะทำชุดคำสั่งของค่านั้นอ่านี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วว่า ถ้าค่าเข้ามาแล้วตรงกับอันไหนก็ไปทำอันนั้นนะครับ ถ้าค่านิพจน์ตรงกับค่าใดจะทำชุดคำสั่ง อันนี้ต้องไม่ตรงกับค่าใดนะต้องไปทำชุดคำสั่ง default นะครับ ส่วนคำสั่ง default จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มี default พอมันไม่ตรงอันไหนมันก็หลุดออกมาอยู่ดีนะครับ แต่ถ้ามี default ก็ไม่หลุดออกเออหมายถึงว่าหลุดออกมาแล้วก็อาจจะแจ้งนิดนึงว่าค่านี้เข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่ตรงเลยนะก็แจ้งนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่มี default ก็คือไม่แจ้งอะไรเลยก็หลุดออกมาเลยนะครับ อันนี้ผิดนิดนึงนะครับ ก็คือ ค่าของนิพจน์ไม่ตรงกับค่าใดนะครับ โอเคโอเคอ่าต่อมารูปแบบของ while do loop while do while แล้วก็ loop นะครับ งั้นก็เดี๋ยวขอ อัดวิดีโอปิดวิดีโอก่อนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ